กับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะ วันนี้สาว แพงกับพากันลงมาวัดเนาะกับบ่าวแพงเนาะ มาลงคลิปพี่น้องแต่เฮาก็ต้องถ่ายคลิปไปนำนะพี่น้องเนาะ ให้ FC ได้เบิ่งอยู่แถววัดเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลวันพระเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สาว แพงกับบ่าวแพงกำลัง สิพาพี่น้องขึ้นไปตีกอง กองอยู่วะกองแรงพี่น้อง กองแรงเนาะให้บ่าวแพงขึ้นไปตีลองเบิ่งจักสิเป็นหรือบ่ เพิ่นว่าบ่เป็นดอกบ่เป็นก็ให้ไปตีแต่ข้องก็พอพี่น้องว่าซะมาขึ้นไปเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง ตีเถอะแม่ขึ้นไปยืนอยู่ยังอันนั้นน่ะ ตีกองบ่เป็นตีหมุยเด้อถ้าตีบ่เป็น
เอาเลยป่ะ
<laughs> คักเลยพี่น้องเดี๋ยวขับไปเบิ่งเนาะขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือโป่งพี่น้องเด้อ อันนี้คือบันไดขึ้น คตีหาวแท้
คนหาวเนาะพี่น้อง
พี่เจ้าเพิ่นว่าเพิ่นตีบ่เป็นแบบแล้วบัดเป็น
ตีจากลบเนาะ
ก๊อกแก๊กเด้อ เฮ็ดเป็นบ่ก๊อกแก๊ก
บ่ ตีกองแรงมันจะไปตีกอกแก๊ก
ก๊อกแก๊กตุ่มตึง
บ่าวแพงก็เคยมาบวชเนาะพี่น้องเคยตีนะ
การว่าตีบ่เป็น
โอ้ก็สิว่ากองแรงมื้อนี้คือหาวแท้ ฮะ
ซ้ำเป็นอยู่
ซ้ำตึงตึงแล้ว ฮอดบองซ้ำแล้วบอกเด้อ
สามบท
ฮะ
สามบท
สามบท พอบ่
เนี่ยซ้ำไปดิ
บ่ต้องห่วงพี่น้อง
ซ้ำก็ได้ซ้ำโลด30ก็ซ้ำโลด
ฮะ
30ก็ซ้ำโลด
ซ้ำแล้วบอก เอาเลยบ่ ต่อเลยบ่หรือเขา เอาเลยบ่
เดี๋ยวสามเถื่อก่อนสามเถื่อจบเลยเด้
มุย มุย3 บาทจังนะ
จบแล้ว จบแล้วเนาะ
ตึงๆนะแม่
ตึง
<laughs>
จบเนาะพี่น้อง
โอเค จบนะพี่น้องเนาะ การตีกลองกับให้มีบทมีบาทอีกได้
จบ จบบทวันศีลเนาะพี่น้องเนาะวันศีลใหญ่หรือวันศีลน้อยเอ่ย
วันชิดน้อยมานี่
วันศีลน้อยเนาะ
อันออกใหม่8 ค่ำพี่น้อง
ไม่แบบครับ
อาทิตย์หน้าก็คือออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ ฮักก็สิได้มา เวียนเทียนกันเนาะ
แม่
ถ้าฝนบ่ตก
สิได้เวียนเทียนกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนแล้วพี่น้องม่วนอีกแล้ว
ม่วนอีกแล้วม่วนแบบบัดนอกเนาะ
แม่นเขาวัดทำบุญ
ฮีตของประเพณีลาวเฮาพี่น้อง
แม่น
วันศีลวันพระตีกลองแบบนี้แหละ
บ่ต้องถามเด้อบ่าวแพงคือตีเป็น <laughs> เคยบวชเนาะพี่น้องเนาะบวชอยู่นี่แหละบ่าวแพง
<laughs> ผู้บ่บวชก็เป็น
แม่นผู้บ่บวชก็เป็นถ้ามาเรียนเนาะมาเบิ่ง
แม่น
ก็ฮู้แล้ว
มันขึ้นกับความสามารถของคนเนาะ
แม่น
โดยไปเฮาก็สิลงก่อนบัดนี้ ลงมาแล้วพี่น้อง ก็เป็นหอกองนะพี่น้อง
หอกองนั่นเนาะ มีซีโป่ง
อุปถัมภ์ออกแบบและก่อโดยสร้างเท้าบัวคำพี่น้อง
ยังบอก
พนมแพง อันทันบัวคำกับบ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องพี่น้องพ่อน้องอาเต้พ่อใหญ่น้องอาเต้พี่น้อง
แม่น
พ่อใหญ่น้องอาเต้ก็คือพ่อใหญ่โวแล้วเนาะ
ใหญ่โว้
พ่อใหญ่โวพ่อใหญ่โว
เพิ่นสิมักเฮ็ดวัดเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดวัดเฮ็ดว่าพ่อใหญ่โววัดวาอารามมีแต่เพิ่นแหละเนาะเป็นคนออกแบบแล้วก็
แม่น โดย
เฮ็ด สร้างสาอยู่หนองแต้ก็ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะ
แม่น
นี่
อันส่วน เงินครัวหลังนั้นก็สิเป็นครอบครัวสาว แพงเนาะเป็นคนนะ เป็นคนสั่งแล้วก็ญาติพี่น้องออกเงินสอยกันเนาะ กระเบิดลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเบิด7-8 หมื่นพอละปูกระเบื้องเรียบร้อย สั่งแล้วแล้วก็ งาตาลหมักตาล ลงมาทับฮักคือเก่า เหตุผลที่วักต้นตาลก็ย้อนนี่แล้วเนาะพี่น้อง มันลงทับหลังคา
งาตาลฮักขับเนาะ
จนหมุนจนเอ็น
ออกแล้วพี่น้อง
นี่ออกไปก็สิเป็น เพื่อนสาว แพงเองเลยพี่น้อง อยู่หน้าวัดเลย อยู่หน้าวัดเลย วันชิ้นก็สิได้ขายขนมและดีเป็นพิเศษ วันชิ้นวันผ่า อู้ตุดตุดตุดประตูนัก โอเคนะพี่น้องถ้าเบิงไปทางใดเฮาไปทางใดต่อ ติดตามด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องหลังจากที่กองแรงแล้วแล้วก็สิเมื่อส่งเอาแพงพี่น้อง
ส่งต่อ
ส่งต่อ
โอ้พี่น้องน้ำหวยมา น้ำหวยมากพี่น้อง ตัวพี่น้อง
โอ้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 ย
สาย
เฮ้ยเสียวเด้
เดี๋ยวหนทางพี่น้อง
ลืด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 
โอ้
ไอ้มันคือแกงแท้อันนี้บ่
รัก
โอ้ย
นี่แค่ขั้นนั้น
เออ พี่น้องเอ้ยกับสิคอน ให้พี่น้องชมวิวไปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องโอ้ยเสียวเด้
ขั้นนี้เองกะแกงนะพี่น้อง
เออใส่ให้กว่าเป็ดห่อนกด
ที่หนาแกงผมก็
ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กีดติดตามนะพี่น้องสบายดี
สบายด อ่า
ว้าว ว้าย โอ้มันคือลื่นแท้อันนี้
ขั้นนี้ก็